อ่ะสวัสดีพี่น้อง มาพอกันในเสาร์วันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะครับ มาลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิได้สิมานบ่ มื้อนี้ก็ มานํกันสองคนครับ อ้ายกับเอื้อยเพิ่นก็แยกแยกไปทางใหม่ เอาสปอบสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มากับ พ่อโลดเด้อครับ ใช่ล่ะ เอา ดอกแรก เห็ดดอก
ข้าวดิน
ขาวดิน ดอกสอง
เอาเบิดซุเห็ดเด้อ
เถาเนี่ย <laughs> มื้อนี้บ่ได้ขึ้นภูครับอยู่ป่าล่างมื้อนี้ เปลี่ยนไม้เด้อครับมานำเห็ดปวกลองมึง
ได้เห็ดปวกดอกเดียวดอกเดียว
พอแต่เห็นเห็ดปวก เห็ดปวกบานแห้ง <laughs> เอ้านี่ดอกหนึงพี่น้องมันก็เห็นดอกเดียวกูล่ะ
ปวกดอกเดียว
บ่มีหมูมันบ่ จักแล้ว เอา อีกดอกหนึงพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ เอ้า เห็นดอกหนึงอีกแล้วพี่น้อง เห็นห่างๆจังได๋หนอ
ทอดแต่เห็ดปวกดอกเดียว
ดอกทวนมันบ่ เห็นหม่องละดอกพี่น้องเป็นแนวใดหนอ บ่พอหมูมันบ่ จากเมื่อวานได้กำหนึ่งก็เลยลองมัน นำปลาย่างหม่องเคยมันหม่องมันเคยออกลองเบิ่ง แต่คือเห็นหม่องละดอกแล้วพี่น้อง เป็นตะหมานอยู่บน เอ้าอีกดอกหนึงพี่น้อง แบบใหญ่แบบงาม
อยากได้รุ่นนี้ละ จักตา
<laughs> ลองเบิ่งเทื่อมันหมาน เอา หลังจากเมื่อวานว่าได้เฮ็ดปวกลงมานำเฮ็ดปวกลองเบิ่ง ก็คือส่งสิบ่ บ่คือดอกพี่น้อง เปลี่ยนไม้ใหม่เบิ่งก่อนบัดนี้ อีกดอกหนึงพี่น้อง
ผึ้งแดง
ผึ่งแดง เอา อีกดอกหนึง
น้ำหมากก็เอาเด้อพี่น้องบ่มีเห็ดอึดแน่งมื้อนี้
หมาน หมานซ้ำใดบุนี่มื้อนี้พอมองละดอกพี่น้องจักแนวใด
ได้อ้อบ่ดอกมื้อนี้ อึดแน่ง
ได้แกงเตะพวกแกงบ่เนาะ เอา อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
พอดอกแต่ดอกเดียว
พอแต่ดอกเดียวเนาะ ยามได้สิพอหมูมัน มองละดอกคือเก่านะพี่น้อง เอาอีกดอกหนึง
ดอกหนึ่งเป็นดอกหนึ่ง
จักแม่นแนวได้
พี่น้องโอ้
เห็ดเผือกอีตัน
ยดอกพุ่น
สองดอกเนาะอีกนะอีกดอกหนึ่ง
อืม
ใหญ่งามเลยเนาะ
เดี๋ยวรุ่นนี้เนี่ยจังหาดอก
เอาอีตันอีกดอกหนึ่ง
ตันก็โอ้ยหล่น
จะคล้องคนเอาไปละเครื่องหนึ่ง เห็ดปวกดอกเดียวอีกแล้วพี่น้อง
มันแต่เฮ็ดปวกดอกเดียวเด้
เป็นจังได
อบ่ได้คู่เลยบ่ได้เป็นหมู่เลยมื้อนี้
สบมันเลย
ดอกเดียวอีกแล้วพี่น้อง สิพ่อดอกเดียวไปโดนมันได้บุนี่
พอ พอจุ่มๆคือเมื่อวานนี่นะ
อืม
เอา อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เอาอีกแล้วดอกเดียว
เห็ดดอกเดียว
อืมดอกเดียวเด้อพี่น้อง
เห็นหมองละดอกกับดอกมันบานจำนะ ลูกมันไปใส่หนอ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกเดียวคือเก่าหั่นละ ดอกงามอยู่ เอา ดอกหนึ่งแต่ดอกมันบาน
บานก็เอาหมดนี่มันอืด
ดอกหนึ่ง
ดอกนึง
นั่นดอกหนึ่งเห็นบ่
ไหน
งามได้ดอกนะ จุ่ม
ไหนรุ่นนี้สิบดอก
โบเครื่องกระตาคือหลอบก่อนอยู่วะ
อืม
ทรงบ่คือแห้งเนาะ เอาเห็ดเผิงเขาดอกหนึ่งแบบงามเลย
อืม พอจักหมูเด้นี่มึงเฮ็ดพึ่งเขาไปเนี่ย เขาพาขน
เกิดเกิดลายเห็ดแห้งเนาะวันนี้เนาะเห็ดเผิงเขาอีกดอกหนึ่ง
อืม โอ้ยงามเด้
พอจากหมูเด้เนาะ
อเออแกงแสบเด้อนี่
แบบงามเลย
เออไอ้ แบบงาม
มันจะมีหมูมันอยู่บ่
มาลองเบิ่ง
เลาะเบิ่งเบิ่ง เอา
มันนี่
เห็นเห็น
มันเฮ็ดปวกดอกเดียวนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นหมองละดอกอีกดอกหนึ่ง
ก็สิได้แกงอะได้เนาะ
อืมโอ้ยหลายดอกกันเด้
อืม
ทางออกหมองละดอก เอ้ามันแต่ดอกเดียวนี่แหละพี่น้องมื้อนี้
เบิ่งแล้วเด้
เก็บแต่ดอกเดียวสิพอ สิพอแกงกันเนาะ ดอกเดียวคือเก่า
ดอกเดียว
ดอกเดียวเป็นดอกเดียวแต่ว่าหัง อยู่หมองละดอก
งาม
ออกน้ำปลาอย่างนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าจักสิเป็นแนวใด ออกหมองละดอกสองดอก
เรียกน้ำหมาก
เดี๋ยว
สองดอกเด้ มันเฮ็ดอึดนั่น
เอานี่อีกดอกหนึ่ง
รุ่นนี้ก็เอาเด้อ นี่รุ่นนี้ก็เอา
พี่น้อง แต่ว่าบ่มีก็เห็นเรื่อยๆอยู่เนาะ
รุ่นนี้บ่เคยเก็บก็ได้เก็บ
จักแนวใด เอานี่อีกดอกหนึ่ง
รุ่นบ่เคยเก็บก็เก็บเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดอึด
บ่มีเห็ดเลยมื้อนี้อีกลูกหนึ่งพุ่นนะ ต้องเว้นมือข้าม เว้นมือขึ้น มื้ออื่นพุ่นล่ะจักสิได้ขึ้นไปเบิ่งอีก ที่หาพ่อเฮ็ดละโงกยักษ์อีกคือเก่า เสียงจากธรรมชาติพี่น้อง เอา เที่ยวนี้บนดอกเดียวเด้อสองดอกบาดนี้
อืมเริ่มเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อืมสองดอกงามเด้อแข็ง
เอานี่อีกดอกหนึง
โอ้เกือบเหยียบติล่ะ
เกือบเหยียบแล้วเบิ่งหันนี่
อืม
ดอกงามเนาะ
อืม
เอา น้ำเห็ดปวกกับบ่มานดอกพี่น้องเปลี่ยนไม้อีกก่อน แต่เสาร์วันนี้เปลี่ยนสองไม้แล้วไปอีกจักไม้ลองเบิ่ง คันบ่ได้ก็จังสิอวยกลับ เอา มาหอดไม้ใหม่แล้วพี่น้องบัดนี้ ไม้มันบกลองเบิ่ง เป็นจังไดสิ สิได้สิมานบ่ เอา มาหอดกะมานโลดเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่งไข่ เพิ่งไข่เพิ่งเขา เอามาลุ้นกันอีกเบิ่ง ป่านี่สิเป็นแนวใดสิมานบ่ เอา
เปลี่ยนไม้กับมันเลยเด้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดผึ่งขาว
เปลี่ยนไม้ก็
เฮ็ดผึ่งขาวก็มีเด้
เอา
พออีกแล้วเฮ็ดผึ่งขาวพี่น้อง
สิมาหมานอยู่ป่า
งานสิมาหมานอีป่านี่
สิมาหมานอยู่ป่านี่ก็บ่จักเนาะเอานี่ดอกหนึงงามๆเลย เฮ้ย
อืม
แบบงามเลย
ขาใหญ่แห้ง
อืมเอา พอเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
เฮ็ดแดงน้ำหมาก พอยังเอาเบิดเด้อมื้อนี้
เอานี่ดอกหนึ่งนี่
เฮ็ดอึดเฮ็ดอึดแห้ง
เอาพี่น้อง
ดอกงามอยู่เนาะ ห่างๆเลยเห็ด
เอานั่นดอกหนึ่ง เอา มาพอ แบบงาม
เห็ดกอแดงใหญ่
งามคักอีหลีนี่
งาม
เอา
เห็ดหน้าหวาน โอ้ยงามแห้ง
งามๆเลยพี่น้องเอ้ย
สู่คนบ่เนาะ
แต่ว่าคนหลายแห่งพี่น้องป่าบำรุกมื้อนี้ สองดอกพี่น้อง
เห็ดผึ่งเหลือง แกงแสบคือกันได้นี่
แต่ว่าคนร้ายคักมื้อนี้
อืม
เอา
พออีกแล้วเห็ดผึ่งเขาหน่อยเด้อค่ะ ดอกยังแข็งงามเลยเนาะ
ก็เห็นไปเรื่อยๆอยู่ครับ
นี่ งามเนาะ แม่นจ้ะ
เอาก็พอเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
เห็ดแดงน้ำหมาก
ออกก็ออกโต้ข้างทางเอา
บ่อยากอายคนแน่เฮ็ดก็ได้ ไปกันย่างไกลเบิด
สร้างบ่อยากอายคนผมเฮ็ดเนี่ย ออกก็ออกน้ำทางพุ่นดอกหนึ่งพุ่น เอา สิได้ย่างหาน้ำทางนี่ว่าบ่เขาว่าป่านี่
อืม
อืม ออกมาออกน้ำทางเนาะ
ย่างจนว่ามาพ่อเฮ็ดอยู่ทางเด้อพี่น้อง
บ่อยากอายพ่อเม็ดเลยเนาะเอา ออกน้ำทางอีหลีตัวนี้
ออกน้ำทาง
เอา
ดอกหนึ่ง
ก็เห็นเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
หาพ่อได้แกง
เอาอีกสองดอก
เฮ็ดออกข้างทางเด้อค่ะ มึงเด้อมึงเด้อ
จะได้จังบ่อยากอายเนาะเอา
ดอกหนึ่ง
เห็นเรื่อยๆอยู่เนาะ
อืม
เอานี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง บ่งามก็สิได้เอาเด้อพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้ เฮ็ดบ่ค่อยมีปานใด เอา ยายปอบเห็นเห็นหยังเนาะบัดนี้
เห็ดผึ้งแดง
เอา อู้ดอกงามตัวละเนาะ
อืม ผึ้งแดง มีสาม
เอานี่อีกดอกนึง
สองดอกโอ้ยสองดอกซ้อนกันเลยอืม
สองห่วย ติดกันขึ้นมาเลยเนาะ
อืม
เอานั่นอีกดอกนึง
งามอยู่เด้
งามเนาะ
อืมอืม
เอาเห็ดปวกดอกนึง
ดอกเดียวเป็นดอกเดียวอุ้ยขาตัดแล้วเด้นี่ โอ้ย
สีมันแต่เห็ดปวกดอกเดียวนี่บ่บ่นี่ เอานี่อีกดอกนึง น่าสิตำมูใหญ่แล้วนะเนาะ
อืม ดอกนึงพี่น้อง ตะนาไปถ่ายอยู่รถ เห็ดขาวดินจ้ะ
เอา ไปเรื่อยๆน้ำกันเด้อพี่น้อง หลุ่นเบิ่งบ่สิมานพอได้แกงบ่ เฮ็ดก็อึดๆมื้อนี้ เอาสองดอกพี่น้อง
โอ้ยเห็ดเออเห็ด
คือคือพอแต่ขึ้นผู้จองเนี่ยเนาะ
อืม
ขึ้นผู้จองนะไทยเบิ่งซื่อๆบ่มีปัญญาว่า เอาดอกหนึงพี่น้อง
เห็ดเอ้ย เห็ดอันใดก็เก็บเอาเบิดซื้อเห็ดป่านนี่
เอา
เห็ดแห้ง
เอาเพิ่งเขาอีกดอกหนึงพี่น้อง
มาหลีคนอยู่กงไหม
อยู่ข้างห้องใหม่ยังงามเพียนอยู่เนาะ
ดอกหนึ่ง เก็บเห็ดน้ำถางพึ่งเขาโอ้ยงามอยู่แข็งอยู่
อีกดอกหนึ่ง
อืม มันได้น้ำทางเนาะ
ออกน้ำทางวะ
อืม
เขาไปในป่าบ่เห็น
เลี้ยงน้ำหมากก็เอา โอ
แต่กี้นะเนาะคือพอแต่คืนพูดจองว่า
้ย เฮ็ดอีก
เอ้า
นี่น้อยก็เอา
ดอกบ่งามปานใดเนาะ
ดอก
ได้บ่
ได้แข็งอยู่อืม
แข็งอยู่บ่ เอา เอา เก็บรถ
ข้าวดิน
เอาอีกดอกหนึงพี่น้อง
มีหน่อยเรียบๆเก็บให้เบิด
อืมเอา เฮ็ดผึ่งเขาคำ
เพิ่งเขาโอ้ยแบบแสบงามเด้นี่
ดอกงามเนาะ
อืม
เอา อีกสองดอก
สองดอกดอกนี้ก็ดอกดอก อืม มีจักมุยใหญ่เด้
เอา
มากดอกนึง
อีกดอกหนึงเอาบ่ได้เนาะเท่าแห้งนะ
อืม งามเนาะ
อืม ดอกตูมงามแห้ง
งาม
เอาอีกดอกหนึง
อืม ขาเป็นขา
ผม เอา
อืม
งามเลย เอา โอ้ ดอกจะงามเนาะ
อืม ได้เฮ็ดหยังเอาเบิดเลยมื้อนี้ อึดแน่ง
คือพอว่านนี่เด้
อืม
เอาผึ่งน้ำอ้อย
เฮ็ดเผิงน้ำอ้อย คือมีดอกเดียวฮะปกติมันเป็นหมู่ได้นี่
ดอกนึง อ่ะสำหรับคลิปวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คงสิขอลาพี่ลาน้องกลับบ้านซะก่อนเมื่อยแล้ว สำหรับยอดที่ได้ที่มันก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องเกือบเครื่องกระตาอยู่ เอา ยายป๊อบ ลาพี่น้องกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube น้องใหม่เด้อครับ ช่องเลาะป่ากับตานะ ขอบคุณครับ